นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพามาชมสวนทุเรียน ทุเรียนค่ะ ช่วงนี้ทุเรียนเป็นผลไม้ที่กำลังฮิตฮอตในที่สุดที่สุดในตอนนี้ สุกหรือยังคะคุณพี่
ลูกมันอ่อนจ้ะ
ลูกอ่อน
มันก็เลยหล่น
ร่วง มาที่สวน ทุเรียน พอดีเจ้าของทุเรียนบอกว่าทุเรียนยังไม่แก่ เราก็เลยมาขออนุญาต อัดคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ สวนทุเรียนเป็นสวนทุเรียนโอโซนของจังหวัดชัยภูมิ เยอะมากเลย มีทุเรียนมีมะไฟ มีผลไม้หลายชนิดอยู่ค่ะ ในที่นี้ นี่ลูกใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วแต่ยังไม่สุก เดี๋ยวตาลจะพาเดินไปดูเรื่อยๆเดี๋ยวไปดูมะไฟกัน นี่มะไฟลูกเริ่มเทิ่มเลยค่ะโอ้ลูกใหญ่มากเลย
อันนี้อะไร
สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ พี่ไหนต้นดอกไฟอยู่ไหน
อ๋อก็นี่เดียวต้นบกไฟ
ที่ต้นเดียวนี่แหละ
มันหลายต้นอยู่ตรงนั้น
นี่ค่ะ ลูกมันเริ่มเทิ่มเลยแต่ยังไม่สุกยังไม่แก่เลย หอมอยู่นะ <laughs> หอม หรือสุกแล้ว <laughs> หรือสุกแล้วอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าพริกขี้หนูสวน เจ้าของสวนเพื่อนกำลังมา เอาไปตำน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่วันนี้วันเสาร์ตลาดที่ไหนโอ้ยลูกนี้ทำไมกลมดีจัง อันนี้ต้นอะไรวะ นี่ไงละมุด ผักชีดาโอ้โห เอ๊ะไม่ได้ติงในสวนเดียวกันเลยค่ะ ละมุด อ่า ฝรั่งสตอค่ะโอ้โห ที่จังหวัดชัยภูมิอุดมสมบูรณ์ไปด้วยผลไม้รากไม้ เยอะแยะหลายอย่าง โอ้ ผักตำดิบผักตำลึงก็มี
อืม
เห็นสตอไหมคะ นู่นค่ะ
พาเดินไปดูสตอหน่อย
สวนสตอมีป่ายางด้วย เพื่อนๆที่ยังไม่เคยเห็นต้นสตอนะคะนี่เลยต้นสตอ ละมุด นี่ค่ะ ต้นสตอ ราคานี้จะได้ เก็บ มะขามหวานก็มี นี่อะค่ะต้นสตอ ตอนนี้เจ้าของสวนกำลังมาเคาะทุเรียนให้อยู่ว่ามีลูกไหนสุกบ้างหรือเปล่า
แปลงใหญ่ เดินจะได้เลยต้นสตอมัน อันนั้นหัวใหญ่ อันนี้มันเป็น อันนี้มันเป็นพันธุ์เล็กหรือว่ามันเป็น มันมันนานแล้ว แต่ว่ามันนานแล้วใช่ไหม นานไม่ใหม่ มันเป็นต้นสตอเลยต้นเงาะเป็นแปลงใหญ่
จ้าด้วย
ครับ
อืม
เชอรี่ค่ะ
ใช่เหรอถามอาจารย์นะไม่รู้จัก ถามผอนะ
อันนี้ต้นเชอรี่หรือเปล่าคะ
ครับเชอรี่
อืม
มีเชอรี่ด้วยนะคะ
ต้นเงาะครับ
มีทุกอย่างจริงๆมีผลไม้ทุกอย่าง มีเงาะด้วย
ได้ได้
สวัสดีค่ะ
ครับ มันมีพันธุ์ไอ้นั่นนกกระจิบ ทุเรียนที่แก่น่ะมีอยู่สองลูกตรงต้น
อ๋อมีลูกแก่แล้วสองลูก
ครับนกกระจิบ
ที่มีขายโลเท่าไหร่จ๊ะ
สองร้อยห้าสิบครับนกกระจิบหมอนทองหมอนทองร้อยห้าสิบ
นกกระ อ๋อนกกระจิบโลละสองร้อยห้าสิบ
ครับเอ้ยแล้วก็หลงลับแลก็มีอยู่ต้น สองร้อยห้าสิบเหมือนกัน แล้วก็เงาะ ขวาขวามือนะครับ มันก็แรง แรงแล้วใบ อะไรเงี้ย ใบเยอะ ใบมาก
มีทุเรียนหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะ สาย
ก้านยาว
เจอพูดก็พูดไม่ถูก
ไม่ถ่ายไปอยู่ใช่ไหมนะ
ลำไย
ก้านยาว มันสับปะรดนู้น
ต้นเงาะค่ะ
ข้าวไปสับปะรดเป็นสวนเลยครับ
สับปะรดค่ะ
เยอะไร่ ก่อนมันเยอะทีนี้
ขนุนก็มีค่ะ
ก็แค่ไร่เดียวพอ
นี่ที่รักดูลูกรัก เงาะยังไม่สุก
มีไปก่อนได้ไหม
นี่ค่ะสับปะรดก็มีมีทุกอย่างค่ะที่สวนที่นี่ มะละกอครบครันเศรษฐกิจพอเพียงมากใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ ในพื้นที่ที่เดียวสามารถปลูก พืชผักผลไม้ได้นานาชนิดเลยค่ะ ใช้พื้นที่จัดสอยได้แบบ คุ้มค่ามากๆเลยมีผลไม้หลายอย่างด้วย นี่นะคะ บรรยากาศ โอ้ ลูกตาลก็อยากมีสวนแบบนี้บ้างจังเลย ปลูกทุกอย่างที่ตัวเองกินจะได้ไม่ต้องซื้อ <laughs> คุณพี่คะ
นี่หำสตอ
<laughs> เนี่ย ทุเรียน